สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินี สร้อยทอง รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งสี่ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง สิ่งที่ได้จากการสังเกตการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมที่ประทับใจนะคะ ในคาบการเรียนการสอนวิชาเทคโนโลยีของชั้นป สอง คุณครูได้จัดกิจกรรมการสอนโดยใช้โปรแกรม Reviva เป็นโปรแกรมฝึกพิมพ์สัมผัสทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ จุดประสงค์หลักของกิจกรรมนี้นะคะ ได้พัฒนาทักษะการพิมพ์อย่างถูกต้อง และเกิดความคล่องแคล่ว ครูสาธิตการใช้งานโปรแกรมโดยการวางนิ้ว การสังเกตตัวอักษรบนหน้าจอ และการพิมพ์ให้ตรงตามจังหวะค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนได้ฝึกพิมพ์ผ่านบทเรียนในโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมจะให้คะแนนและแสดงความก้าวหน้าในแต่ละบทเรียน ซึ่งช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนุกและอยากพัฒนาตนเองมากขึ้นค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูใช้มีลักษณะตรงกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ใด ครูใช้รูปแบบ Active Learning และ Cooperative Learning นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการฝึกพิมพ์จริงบนคอมพิวเตอร์ ผ่านโปรแกรม Reviva นักเรียนได้ทดลองปฏิบัติฝึกซ้ำๆ จนเกิดทักษะ และสามารถเห็นผลลัพธ์จากการเรียนรู้ทันที ครูให้นักเรียนช่วยเหลือกันในกลุ่มเล็ก หากมีเพื่อนเกิดปัญหา เช่น การวางนิ้วมือ หรือการตั้งค่าการใช้งานโปรแกรม มีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ สอง ครูผู้สอนมีการใช้หลักการวางแผนการเรียนรู้อย่างไร การใช้หลักการวางแผนกรอบของ ที แพ็ค Technological เลือกใช้โปรแกรม Reviva ที่เหมาะสมกับผู้เรียน Content ทักษะการพิมพ์สัมผัสทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ Pedagogical ฝึกปฏิบัติจริง การแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ ให้เพื่อนช่วยแนะนำกันเอง สาม รูปแบบการจัดกิจกรรม สอดคล้องกับพัฒนาด้านใดของผู้เรียน พุทธจิตสังคมกาย พุทธ การคิดการจดจำตำแหน่งแป้นพิมพ์ จิต นักเรียนรู้สึกภูมิใจเมื่อทำคะแนนได้สูง สังคม การให้นักเรียนได้ช่วยเหลือกัน กาย พัฒนากล้ามเนื้อมือ และประสานงานระหว่างตากับมือ สอดคล้องกับทฤษฎีของเอริก เอริกสัน การได้รับความสำเร็จเล็กๆ สร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจ สี่ ครูมีการใช้เทคนิคกระตุ้นความสนใจผู้เรียนอย่างไร ใช้เทคนิค Art Model Attention โปรแกรมฝึกพิมพ์ที่มีสีสันตัวละครและระบบคะแนน Resolver ทำให้เห็นว่าการฝึกนี้มีความหมายกับตนเอง Confident นักเรียนเห็นว่าความก้าวหน้า เกิดความมั่นใจว่าตนเองทำได้ Satisfaction นักเรียนได้รับคำชมจากครูผู้สอนเมื่อฝึกได้จริง ห้า บทบาทของครูในชั้นเรียนสะท้อนทฤษฎีการเรียนรู้อะไร สะท้อนทฤษฎีการเรียนรู้ของคอนสตันทิวเวสเซน ครูจัดกิจกรรมแบบลงมือปฏิบัติจริง ให้นักเรียนได้ฝึกพิมพ์ผ่านโปรแกรม หก รูปแบบการจัดกลุ่มของผู้เรียนส่งผลต่อกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ครูจัดให้ผู้เรียนทำงานเดี่ยว แต่ส่งเสริมให้มีการช่วยเหลือกันและกันในกลุ่มเล็ก เช่น เพื่อนแนะนำวิธีการวางนิ้ว หรือช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหาเมื่อนักเรียนมีปัญหาการใช้งานโปรแกรม เจ็ด ครูมีการประเมินผลการเรียนรู้ในรูปแบบใด และสอดคล้องกับแนวคิดการประเมินเพื่อพัฒนาหรือไม่ การประเมินระหว่างเรียน ครูสังเกตพฤติกรรมขณะนักเรียนฝึกพิมพ์ วิเคราะห์จากความพยายามและความก้าวหน้าและความถูกต้อง ครูมีงานครูมีการประเมินผลในระหว่างการเรียนโดยใช้ทักษะ การสังเกตและผลการจัดกิจกรรม สอดคล้องกับแนวคิดของ Action Meant for Learning เน้นการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ แปด นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนอย่างไร และส่งผลต่อการเรียนรู้อย่างไร นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในชั้นเรียน เช่น การช่วยเหลือกัน การพูดคุยแลกเปลี่ยน และการเรียนรู้ร่วมกัน สอดคล้องกับแนวคิดของไวกอตสกี หรือ แซด พี ดี ครูและเพื่อนทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำ ที่ช่วยให้นักเรียนก้าวข้ามขีดความสามารถของตนเอง เก้า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สะท้อนถึงหลักการใดในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ครูเริ่มต้นคาบด้วยการทบทวนกติกาในการใช้โปรแกรม จัดที่นั่งให้เหมาะสมกับการมองหน้าจอ และสามารถขอความช่วยเหลือจากครูหรือเพื่อนได้สะดวก สอดคล้องกับแนวคิดของ Wong and Wong ที่เน้นความชัดเจนในกฎเกณฑ์ ขั้นตอน และความคาดหวัง พร้อมส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้เป็นระบบ สิบ จากการสังเกต นักศึกษาคิดว่าครูสามารถพัฒนาหรือปรับปรุงการสอนในจุดใดได้บ้าง พร้อมเสนอแนวทางหลักการหรือทฤษฎีที่เหมาะสม ข้อสังเกต ครูอาจเพิ่มกิจกรรมสะท้อนข้อคิดหลังจากฝึกพิมพ์ เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ ความรู้สึก และประเมินตนเอง ข้อเสนอแนะ ครูอาจเพิ่มการซักถามนักเรียนท้ายคาบ ว่าวันนี้เรียนรู้อะไร ยากตรงไหน และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร ขอบคุณค่ะ